ขายาว พี่น้องเอ้ย ตูมเห็ดเลยพุ่นละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกันอีกมื้อค่ะ มื้อนี้เฮาก็ขึ้นดอยสูง พาพี่พาน้องขึ้นดอยหาเห็ดเข้าป่าคือเก่าเนาะค่ะ อยู่หมายใดมาเฉิด
อำเภอแม่ทาครับผม จังหวัดลำพูนครับ
ค่ะ
ช่วงนี้เห็ดเพิ่นก็สิห่างๆจักหน่อยเนาะ
จ้ะ
เห็ดละโงกก็เริ่มสิบ่มีแล้วเด้อครับผม ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นเห็ดรวมทั่วไปนะครับ หรืออาจสิมีเห็ดตะไคเนาะช่วงนี้
ค่ะ
ครับผม เดี๋ยวก็เป็นลุ้นนำกันพี่น้องมื้อนี้ หมานบ่หมานนะครับผม
จ้า
ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับผม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจกันนะครับผม ไปพี่น้อง เข้าไปเห็ดนำกันครับ
ไป เห็ดไข่ค่ะ
ดอกแรกแหกมานพี่น้อง ตะไค ดอกงามๆ อีกดอกพี่น้อง เมื่อวานนี้ฝนตกเบิดมื้อเลยครับ
เบิดคืนเบิดมื้อเนาะ ฝนตกค่ะ
ออกซอกหินเลยเนาะ
ช่วงนี้เพิ่นก็มีแต่เห็ดไข่เด้อค่ะ ออก เห็ดอื่นบ่เห็นเนาะ เห็นแต่เห็ดไข่ค่ะ
ตัวนี้กำลังงามเนาะ รุ่นนี้นี่ไปผัดเลยพี่น้อง
เพิ่นก็มี
ไปผัดหรือว่าไปเสียบไม้ย่างเนาะ
สองดอกค่ะ เห็ดไข่งามๆเลยเนาะ
โอ้ย ตัวนี้จุ่มนี่ไหม งาม
กำลังสิบาน
โอ้ยเนาะ ใหญ่ครับ สมบูรณ์แบบแฮงพี่น้อง ดอกนี้บานแล้ว
ดอกบานไป ไข่ขาอยู่ใส่ บ่ได้เนาะ
เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็สิเลาะตะนำดานเห็ดไข่เด้อครับผม เพราะว่าเห็ดอื่นนี่บ่มีแท้ๆ เห็ดละโงกนี่บ่น่าสิมีอะเนาะ
เห็ดไข่
แต่เห็ดตะไคเด้อครับ โอ้ย จูมงามครับ ขายาว ขายาวดอกใหญ่
นี่เห็ดข้าวแป้งเด้อค่ะพี่น้อง
ดอกนาเป็นเห็ดตะไคเนาะ
เนาะ พันธุ์ใหญ่
ซ้ำเห็ดตะไคเลยพี่น้อง
นี่เห็ดไข่เด้อค่ะ จุ่มหน่อยเพิ่นก็มีเนาะ โอ้ เห็ดไข่เด้อจ้ะนี่
นี่
ไข่ขาวใหญ่
รุ่นนี้ปล่อยสปอร์ออกเต็มแล้วเด้นี่
แม่นค่ะ
ย่างตำแจ่วเนาะ
กลิ่นเพิ่นแฮงเนาะ
แม่นครับ
ย่างขึ้นมาหัวม้วยห้วย
สปอร์เพิ่นเต็มเลย เห็นบ่นี่ ออกเต็มเลย เลาะไปเรื่อยๆ พี่น้อง อันนี้ดอกหนึ่ง ต่อหน้า ส่วนมากแต่เห็ดบานนะมื้อนี้เนาะ
ฝนบานไว้
ฝนบานไว้
เป็นด่านของเพิ่นเนาะ เห็ดตะไคค่ะ
ดอกเหลืองบานนี่เนาะ เห็นดอกเดียวเด้อครับผม กำลังเห็น จากห่างๆ แน่เด้อครับ เห็ดมื้อนี้ สองตูมงามๆ พี่น้อง
สาม
สามตัวนี้ งามแฮง จะใหญ่ขึ้นจักหน่อยก็สิงามเนาะ
แม่นค่ะ จุ่มสิใหญ่ได้นี่ตัวนี้เนาะ แม่น อุ้ย นี่ลูกน้อยเพิ่น เพิ่นดันดินขึ้น ไขขาเพิ่น ขาอยู่เลิก
ขาอยู่ใต้หิน ขาใหญ่เด้นะ โอ้ ขางอกมา
ปิ้งป่นเนาะค่ะรุ่นนี้
ปิ้งป่น
แจ่วผักลวกเนาะ แซ่บๆ ค่ะ เห็ดไข่
ไข่กำลังตุ่ม
สามจุ่มกัน น้อยเพิ่น
ตอนนี้ก็หาออกไปเรื่อยๆ เด้อครับผม ย่างเข้าไปในเติบ เห็ดกะคือยังเห็นเด้อครับ ค่อนข้างห่างจักหน่อยหนึ่ง ใช้เวลาย่างอยู่นำดอยนี่ 2 ถึง 3 ชั่วโมงได้เด้อครับ ที่ย่างเข้าไปแล้วก็ย่างออกมา ส่วนมากมื้อนี้ก็ได้แต่เห็ดตะไคเด้อครับ กับละโงกเหลืองดอกหนึ่งบ่พี่น้อง เดี๋ยวย่างออกไปเรื่อยๆ เด้อครับผม ออกไปเรื่อย หาไปเรื่อยเนาะ เพื่อได้ตื่มกัน เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านเด้อครับผม เดี๋ยวเฮาก็สิไปเอาเห็ดจากที่เพิ่นหามาเนาะ เดี๋ยวเฮาไปล้าง เห็ดเฮาได้ส่ำนี้เด้อครับมื้อนี้ เห็ดตะไค
ได้ป่นหนึ่งนี่แหละเนาะ
ป่นบักใหญ่เลยพุ้นล่ะพี่น้อง ถ้าเว้าเรื่องป่นนะ ป่นใหญ่
ใหญ่เติบอะค่ะ
แม่นครับผม เดี๋ยวเฮาไปเอาเห็ดที่เขาหาไว้ให้เนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวเฮาไปล้างเห็ดกัน
เห็ดที่เฮาสั่งเพิ่นไว้เนาะ
แม่นครับ สั่ง
สั่งชาวบ้านไว้
สั่งชาวบ้านไว้
ก็สิไปล้างใส่ตื่มกันเนาะ
ครับผม
จ้ะ ก็ไปชมอยู่บ้านอีกค่ะ
ครับผม ไปเจอกันอยู่บ้านครับ ถึงบ้านเลยครับผมล้างเห็ดกัน นี่ครับเห็ดเฮาก็ได้บ่เท่าใดเนาะมื้อนี้เนาะตอนนี้เป็นเห็ดที่ ชาวบ้านไปหามาได้ครับผมนี่
ตัดตีนตัดขี้ดินออกเนาะค่ะ
ไปหาเห็ดก็บ่พอสิได้ดอกพี่น้องเอ้ยแต่แม่นเอาแต่คลิปหาเห็ดลงก็สิได้บ่ถึง5-6นาทีส่ำดอกวะ
เฮ็ดห่างเนาะ
ย่าง ย่างจนว่า 2-3 โลพี่น้อง
ห่างห่าง เพิ่นออกห่างแห้งอีหลี
ย่างครึ่งกิโลก็บ่พอเห็ดพอ2ดอก
เฮ็ดดินเฮ็ดหยังก็บ่ออกออกแต่เฮ็ด
ถ้าเห็ดตะไคร้น่ะเพิ่นสิออกเฉพาะด่านเนาะพี่น้องมันก็เลยอยากหายากแหน่จักหน่อยนี่บางทีเพิ่นไปส่องกลางคืนเนาะ
เจ้าของพื้นที่มันก็ฮู้ด่านฮู้หม่องเนาะมันก็ย่างไปเลย
แม่น ก็มีแต่งามๆเลยครับนี่
เฮาบ่ฮู้เฮาก็ย่างซาวหาไปทุกที
แม่น ก็ล้างจังซี่แหละพี่น้องได้มาก็มาเฮ็ดจังซี่แหละซุมื้อแต่ยามเฮ็ดแต่ของหาบ่ได้ก็ รับจากชาวบ้านเพิ่นเนาะมาเฮ็ดมาล้าง พี่น้องเมื่อวานฝนตกเบิดมื้อมื้อนี้แดด เมื่อวานนี้ล้างเห็ดใส่ฝนเนาะมื้อนี้ล้างเห็ดใส่แดด ไอติมกินไอติมบ่โอ้ย
โอ้กินขี้เร็วเด้
ขี้เร็วปานนั้นคือสิบ่ได้กินดอกเด้อไอติมเว้ย <laughs> ล้างทุกดอกพี่น้องนี่ละสกอตไบรท์ถูเนาะ ถูแปรงสีแล้วพี่น้องถูแล้ว ก็มาน้ำสอง น้ำสองแล้วก็มาน้ำสามนะครับนี่ตัวนี้น้ำสาม
แล้วก็ลวก
แล้วก็ลวก ล้างไปเรื่อยๆ ตัวนี้ก็ ตัดดินออกเนาะดินบางอันเพิ่นก็เก็บมาแบบบ่ได้ตัดดินออกเราก็ต้องมาตัดออก ก็ล้าง เกือบแล้วนะครับผมเหลือแต่ ล้างน้ำที่3แล้วบัดนี้ตัวนี้น้ำสองแล้ว
น้ำสองค่ะ
มื้อนี้เฮ็ดบ่ได้หลายเด้อครับประมาณ5โลกว่าๆเนาะ นี่พี่น้องเอ้ยจุ่มเห็ดแบบพุ่นน่ะ
สีจูบนี่ก็พอปนแล้วเนาะ
งามๆ 4จุ่ม เอ้ยกินบ่เบิดดอกครับป่นใส่ปลาทูจัก2ตัวนี่
<laughs> เบิ่งค่ะจูบใหญ่ๆงาม
ใส่กระโปมเด้อ งาม
ๆล้างสะอาด
ไปเล่นม่วนบ่ทางนี้
<laughs> อันนี้
ขาวจุดพูนเนาะ
น้ำสาม
นี่น้ำสามพี่น้องใส่น้ำสาม
หอมเนาะ
หอมแล้วเห็ดตะไคร้
ใช่
แต่ทางแม่ฮ่องสอนนี่เพิ่นเอิ้นเห็ดหอมนะครับเห็ดหอม
มีกลิ่นเฉพาะโตของเพิ่นกลิ่นหอม
ทางพะเยาสิเอิ้นเห็ดดานทางพะเยาเอิ้นเห็ดดาน
แต่คันดอก
เชียงใหม่เอิ้นเห็ดลม
บ้านเพิ่นมันก็ย่างไปเนาะ บ่เห็นดอกเพิ่นดอกแต่ได้กินเพิ่นแหม
ถือกิน
บ่ทันเห็นดอกเพิ่นใดแต่ได้กินเพิ่นแล้ว ดอกน้อยดอกใหญ่ผสมกันเนาะ จุ่มหน่อยจุ่มใหญ่ค่ะ
ก็จบขั้นตอนนะครับผม ต่อไปก็คือการไปร่วนเนาะ ไปร่วนแล้วก็ใส่ถุงซีล แล้วก็ใส่ตู้แช่ต่อไปนะครับผม เพราะว่าขั้นตอนนั้นก็สิบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เพราะว่าเฮ็ดให้เบิ่งหลายครั้งแล้ว
จ้ะ
แล้วก็ขอ แม่นครับผม เดี๋ยวขอจบคลิปแค่นี้เด้อครับผม ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ